คุณผู้ชมคะยุคนี้เป็นยุคของการรีวิวไปไหนก็ต้องรีวิว
ใช่
ดีไม่ดีชอบไม่ชอบอร่อยไม่อร่อยแต่จริงๆแล้วการรีวิวเนี่ยเราต้องตั้งสตินิดนึงนะ
อืม ครับ ทำไมอะ
คนรีวิวอ่ะเพราะการรีวิวมันไม่ใช่ว่าไปด่าแบบหยาบๆคลายๆได้นะ
อ๋อ ไม่ได้ ๆๆ
ไม่ได้อะไรที่ไม่ดีเราก็ต้องบอกเหตุและผลสิ่งที่มันเกิดขึ้นแบบถูกต้องเนอะว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นอันเนี้ยต้องเตือนสำหรับนักเลงคีย์บอร์ดนะคะเวลาไปรีวิวแล้วใช้คำหยาบคายเนี่ยเขาฟ้องกลับได้นะเขาสามารถดำเนินคดีกับคุณได้นะเดี๋ยวไปดูนี้หน่อยค่ะผู้ใช้
ครับ เออ อ๋อ ครับ
Facebook รายนี้เขาโพสต์เอาไว้นี่คือมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งเขาไม่ระบุตัวตนพี่ก๊อฟ
ครับ
แต่เขาโพสต์ภาพร้านหม่าล่าแบบเห็นร้านเต็มๆเลย
อืม
ไปโพสต์เอาไว้ในกลุ่มแล้วรีวิวว่าเนี่ยไปกินร้านเนี้ยกินบ่อยมากเลยมีป้าคนหนึ่งน่าจะเป็นเจ้าของร้านพูดจาไม่ดีลูกค้ายังไม่ได้ทำอะไรเลยรู้สึกว่าเอ๊ะเราไปกินฟรีหรือยังไงมาตะคอกลูกค้าให้ปิดประตูเบาๆแบบนี้ไม่ให้เกียรติลูกค้าเลยจู้จี้ไปหมดแล้วด่าคำหยาบ
อืม อ๋อ
คำหยาบมิ้วขออนุญาตไม่พูดแล้วก็เซ็นเซอร์หน้าจอด้วยนะคะ
ครับ
ด่าคำหยาบซึ่งแหมถ้ารีวิวอ่ะมันก็ต้องรีวิวด้วยเหตุและผลนะ
อา ใช่ๆ
ใช่ไหมใช่ไหมการใช้คำหยาบมันไม่ถูกต้องใช่ไหมคะ
มันมีสาเหตุอะไรหรือเปล่าล่ะ?
เจ้าของเฟซเขาก็เลยออกมาปกป้องร้านเขาชี้แจงแบบนี้พี่ก๊อฟคะ
ครับ อืม
หนึ่งก็ลูกค้าน่ะหยิบถ้วยอาหารส่วนกลางมาวางที่หน้าตักตัวเองขอย้ำว่าหน้าตักตัวเองตอนนั้นมีลูกค้าอีกสี่คนนั่งร่วมรับประทานอาหารอยู่ด้วยผู้จัดการร้านก็เลยไปบอกว่าถ้าเปิดแล้วไอ้ถาดส่วนกลางถ้วยส่วนกลางอะค่ะ
ครับ
ให้ปิดด้วย
อ๋อ อา มัน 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 มันจะมีบาง บางชาม บางถ้วย
ใช่ ที่มันมีฝาปิด
อา ๆ ๆ ๆ
ไม่ใช่ว่าเปิดแล้วก็เปิดไปเลย
ครับ
สองตะคอกลูกค้าให้ปิดประตูเบาๆเนี่ยนะจริงๆแล้วดูจากกล้องวงจรปิดตั้งแต่ลูกค้ามาใช้บริการจนเช็คบิลไม่เห็นมีใครตะคอกลูกค้าเลยไปเอามาจากไหนที่ตะคอกลูกค้าสาม
อืม ครับ
โพสต์ชี้นำให้ลูกค้าท่านอื่นคิดดีๆก่อนไปเนี่ยรู้สึกแย่นะควรย้อนกลับไปมองว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเกิดจากพฤติกรรมบนโต๊ะอาหารของลูกค้าหรือเปล่าคือตัวคุณเป็นลูกค้าแล้วคุณไม่ให้เกียรติลูกค้าคนอื่นด้วย
อา ครับ
จะหยิบจะจับอะไรทำตามอำเภอใจจริงๆแล้วมันมีกฎกติกานะ
อื
ใช้สติก่อนโพสต์นะคะ
ม อื้อฮือ
ไม่ใช่ว่าเอาแต่โพสต์ที่จะทำให้ทางร้านเสียหาย
โอ้ ครับ
กรณีนี้จะดำเนินคดีค่ะ
อ้าว เหรอ?
จะดำเนินคดีคนโพสต์ให้ถึงที่สุดไม่ไกลเกลี่ย
คุย คุยกันไม่ได้แล้วนะ
ไม่ไกลเกลี่ย
โอ้
แจ้งความแล้วด้วยค่ะ
อุ๊ย
เจ้าของร้านแจ้งความเรียบร้อย
ฮะ
โอ้โหพอเรื่องมันมาขนาดนี้ ถ้าคุณผู้ชมเป็นคนโพสต์ทำยังไงดีคะ
อืมก็ถ้าหากว่าเขารู้สึกว่าเขาถูกจริง
คิดหนักไหม
ๆ
อื
ก็คงจะโพสต์กลับมาสู้อะ
ม
ใช่ไหมแล้วนี่เขาทำไง
อืม เขาขอโทษค่ะ
อุ๊ย
เขาขอโทษเลย
อุ๊ย ทำไมเบาลง
อ๋อหนูขอกราบขอโทษในเรื่องที่เกิดขึ้น
อ้าว
วันนั้นโมโห
เฮ้ย
คิดว่าโดนเหวี่ยงจริงๆต้องกราบขอโทษอีกครั้งหนูเป็นลูกค้าประจำหนูไปบ่อยไม่เคยมีปัญหาอะไรเลย
อุ๊ย ไม่ทันแล้วลูก
ขอโทษกราบขอโทษถ้าจะฟ้องหนูไม่มีเงินจ่าย
มันเรื่องอยู่ที่สน.แล้วอะ
วันนี้หนูมีเงินติดตัวพันกว่าบาทเองนั่นไง
โอ้
ก็อย่างที่มิวบอกแหละ
ทำยังไงอะเนี่ย
เวลาจะโพสต์อะไรต้องตั้งสติคิดให้ดีนะ ทีเนี้ย น้องเขาก็โพสต์ต่อนะ
ครับ
ถ้าจะให้หนูไปกราบขอโทษหนูก็ทำได้นะ หนูยินดีนะ เคยชมร้านนี้ตลอดว่าอร่อยวันนั้นหนูโมโหจริงๆโพสต์ไปด้วยความโง่เขลา
เออ ลงบันทึกไปแล้วไม่ใช่เหรอ?
ทำยังไงดีอ่ะ
เออ ทำยังไงดีอะ
กราบขอโทษจากใจเด็กคนหนึ่งที่ไม่มีสมองขาดการยั้งคิดโอ้โหขอโทษเยอะมากเลยอะค่ะกราบขอโทษอีกทีอืมเนี่ยก็บอกแล้วว่าสำนึกผิดแล้วยอมทุกอย่างแล้วก็ไม่มีเงินจริงๆถ้าเกิดจะให้ชดใช้เงินก็มีอยู่อะหมื่นนึงอะไรแบบนี้โมโหจริงๆสุดท้ายอะสรุปให้
อุ๊ย ครับ
ก็อาจจะต้องรอทางร้านกับน้องคนที่โพสต์มาไกล่เกลี่ยกันที่โรงพักเรื่องของการชดใช้ค่าเสียหายนะคะ
โอ
คือเรื่องนี้ทางร้านเขาก็เสียหายและเรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ให้กับคนโพสต์เวลาจะไปตำหนิใครด่าใครมันต้องเป็นเรื่องจริงที่คิดให้ดีๆใช้คำพูดให้มันเหมาะสม
้ โอ
เป็นการรีวิวที่ต้องเลือกใช้คำพูดจริงๆนะ
้ ใช่
บางทีคุณผู้ชมเรื่องของหมิ่นประมาทเนี่ยยิ่งจริงยิ่งผิดนะ
เออ
ยิ่งพูดความจริงที่มันไม่ดีสู่สาธารณะทำให้เขาได้รับความเสียหายอะตามหลักกฎหมายแล้วคือยิ่งจริงยิ่งผิด
อื้อฮือ
คุณต้องเรียบเรียงคำพูดให้ดี ติเพื่อก่อไม่ใช่ด่าอย่างรุนแรงทำให้ร้านเขาไม่มีคนไปกินอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นความผิดสรุปเลยก็คือทางร้านยืนยันจะเอาผิดดำเนินคดีทางคนโพสต์บอกว่าพร้อมจะขอโทษพร้อมจะไกล่เกลี่ยแต่ทีเนี้ยพอเป็นคดีในลักษณะแบบนี้ส่วนใหญ่ขั้นแรกตำรวจจะเรียกมาไกล่เกลี่ยกันก่อนนั่นแหละ
อืม ครับ
เนาะจะเรียกมาคุยกันตำรวจเป็นคนกลางจะเอายังไงดีให้มันไม่ต้องไปขึ้นโรงขึ้นศาลเสียเงินเสียเวลาแต่สุดท้ายคืออุทาหรณ์
อืม
อุทาหรณ์ชั้นดี
อาจจะจบด้วย หนึ่งหมื่น บาทที่บอกว่ามีนั่นแหละ
ใช่บอกมีแค่หนึ่งหมื่น
เออ เขาก็อยากจะให้เข็ดอะ เขาคงไม่ได้อยากได้เงินหรอก
ค่ะ
ดูทรงถ้าหากว่าทางร้านจะเอาเงินจริง
ใช่ค่ะ
ๆ นะเขาอาจจะแบบ
อืม
แบบ อะ ต้องเอาจะได้เข็ด
เนาะ
อาจจะไม่ถึงขั้นแบบ อา ไม่เป็นไร ๆ อะไรอย่างเงี้ย เพราะเขาเสียชื่อไปแล้วอะเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เสียลูกค้าไปแล้ว
แล้วอย่างที่บอกว่าคดีหมิ่นประมาทหรืออะไรแบบนี้เยอะมากนะ
อืม
เยอะมากจริงๆสุดท้ายก็ส่วนใหญ่อะก็จะไกล่เกลี่ยคือมิ้วเคยไปช่วยงานที่ศาลอาญาเป็นผู้ไกล่เกลี่ยระงับข้อพิพาทเวลามีคดีในลักษณะแบบนี้ที่มันสามารถไกล่เกลี่ยยอมความกันได้
เออ เออ ๆเป็นไง? อาสมมุติเป็นเคสนี้เลย คุณจะไกล่เกลี่ยยังไง?
เราก็จะต้องเป็นคนกลางเชิญทั้งสองฝ่ายมาไกล่เกลี่ยคดีแรกที่ไปไกล่เกลี่ย เขาแทบตีกันเลย อันนี้ขออภัยจริงๆ
นี่คุณไกลเกลี่ยจริงเหรอ
คือมันไม่ง่ายนะคะคือคนเวลาฟ้องร้องแจ้งความดำเนินคดีกันเนี่ยนอกเหนือจากสิ่งที่มันผิดจริงๆมันคืออารมณ์
อ๋อ แล้วก็ต่างคนต่างมีเหตุผล
ต่างคนต่างมีอารมณ์มาปะทะกันอย่างเงี้ยค่ะคือมิ้วเป็นมือใหม่ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาเป็นผู้ไกล่เกลี่ยที่เชี่ยวชาญจะมานั่งประกบด้วยแล้วก็ไปช่วยเป็นแบบเพิ่งไปฝึกใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยจะเห็นเลยว่าส่วนใหญ่มาด้วยอารมณ์
อืมอืม อืม อืม เออ เออ โอ
ก็ต้องบอกว่าเออต้องใจเย็นๆแหละบางทีเนาะ
้ อืม
อืมเป็นผู้ไกล่เกลี่ยก็เครียดเลยคดีแรกคือแบบ
อืม
<laughs> ตีกันในห้องเลย
อ่ะหวังว่าจะพูดคุยกันแล้วก็หาจุดลงตัวที่ดีได้นะ
ค่ะ
นะครับ ไปหนึ่งเรื่องดีกว่านะฮะเป็นเรื่องราวของคนไทยไม่ทิ้งกันมีผู้หญิงผู้ชายคู่หนึ่งฮะเขากำลังขับรถจะไปขายของเสร็จแล้วมองเห็นคุณตาฮะนั่งอยู่ดูท่าทางน่าสงสารมากๆเลยนะครับก็เลยไปพูดคุยบอกคุณตาเป็นไรเปล่า คุณตาบอกว่าคุณตาเนี่ยฮะถูกหลอกให้มาทำงานอยู่ที่โคราช บ้านแกอยู่ที่สุรินทร์
อืม
โดนหลอกมา หกเดือนแล้ว
ค่ะ
ไม่มีงานทำ สุดท้ายครับกลายเป็นคนเร่ร่อนอยู่แถวนั้นนะฮะแกบอกแกอยากกลับบ้านมากเลยอะไม่รู้ทำยังไงจริงๆไม่มีตังค์นะฮะผู้หญิงผู้ชายคู่นี้เขาก็เลยพาคุณตาไปส่งที่ชานชาลารถไฟ แล้วซื้อตั๋วให้ ซื้อตั๋วให้เสร็จปุ๊บซื้อก๋วยเตี๋ยวให้คุณตาทานก่อนเพราะคุณตาบอกยังไม่ได้กินอะไรเลยนะฮะระหว่างที่รอรถนะฮะก็ซื้อของให้อีกด้วยมีน้ำมีกาแฟมีน้ำอัดลมเพื่อที่ระหว่างทางคุณตาจะได้ไม่หิวแล้วให้เงินติดกระเป๋าไปนิดหน่อยฮะเพื่อที่จะได้เดินทางถึงบ้านอย่างปลอดภัย
อืม ค่ะ
ลองชมคลิปครับ
แล้วลูกกับเมียรู้ไหมเนี่ยว่ามาลำบากขนาดไหน
ไม่ต้องร้องอะจ้ะตา
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมากับใครแล้วตอนนี้อยู่บ้าน
ได้ถึงบ้านละหนูส่งกลับบ้านละ
ไม่ต้องมากับใครแล้วต่อไปนี้อยู่บ้าน
อยู่บ้านดีกว่าเนาะหนูให้ไว้
อันนี้เอาติดตัว
เดินทางกลับบ้านไว้ติดตัวกลับบ้านถ้าเพื่อหิวอะไร นะคะ ถ้าเพื่อหิวอะไรตาจะได้ซื้อเนาะ
ไม่ต้องลองดอกเดี๋ยวไงก็ถึงบ้าน ดูนาฬิกาเป็นอยู่นะ เดี๋ยวเราถามเขาก็ได้แถวนี้ คันนี้ไปสุรินทร์ใช่ไหมเขาบอกเขา ถ้าเกิดใช่ก็เอาตั๋วให้เขาดูตาเก็บไว้ดีๆ
บ่ายสองบ่ายสองเท่าไหร่นะตาบ่ายสองยี่สิบ
บ่ายสองยี่สิบนั่นน่ะนาฬิกาดูนาฬิกาไว้
ตาอย่าเดินไปไหนเด้อใกล้ถึงเวลาละเดี๋ยวหนูกลับก่อนตามหนูจะไปขายของหนูขายกะเพราอยู่เซฟวันโอ้ขอบคุณมากตาหวัดดีจ้าไม่ต้องไหว้หนูดอก <laughs> ตาหวัดดีจ้าตาโชคดีเด้อตาเด้อ
ครับ ถึงบ้าน โชคดีนะ
นี่แหละฮะคุณผู้ชมครับนี่คือภาพตอนที่อยู่ที่ชานชาลาแล้วนะฮะทั้งร้องไห้ทั้งยกมือไหว้
ค่ะ
นี่ครับน้ำใจคนไทยนะฮะผู้หญิงคนนี้ก็อย่างที่ได้ยินไปเนาะขายกระเพราอยู่ที่ตลาดเซฟวัน
อืม
นะครับที่โคราช ถ้าหากว่าคุณพอจะรู้จักเธอก็ไปอุดหนุนเธอหน่อยนะฮะคนมีน้ำใจแบบนี้
ค่ะ
ต้องสนับสนุน
ใช่ค่ะ
โอ้โหคุณตาน่าสงสารเนอะโดนหลอกมาหกเดือนนะคุณ
อืม ใช่พี่ก๊อฟ
แล้วเร่ร่อนอยู่ที่นั่นน่ะโอ้โห ใช้ชีวิตลำบากมาก
อืม จริงๆอยากให้มีข่าวแบบนี้ทุกวันเนอะเรื่องราวดีๆใจฟูการช่วยเหลือซึ่งกันและกันการมีน้ำใจของคนเนาะ
อืม จะได้แบบมองซึ่งกันและกันฮะ
ใช่ๆ
ไม่ใช่ว่าอยู่กับตัวเราเองเท่านั้น มองสักหน่อยนึงนะ
ค่ะ
นิดๆหน่อยๆ ใครเขาเดือดร้อนลำบากอะไรหรือเปล่า เผื่อว่าเราพอจะช่วยได้
อืม
นิดๆหน่อยๆก็ยังดี
ค่ะ ค่ะ
หรือถ้าเราช่วยไม่ได้ เราจะได้โทรไปบอกหน่วยงานที่เขาช่วยได้
ใช
อ่ย่ามองข้ามซึ่งกันและกัน เราคือคนไทยด้วยกันฮะ
อืม เนาะเรื่องราวของความมีน้ำใจดูแล้วก็ใจฟูจริงๆคุณผู้ชมคะเดี๋ยวมิ้วจะพาคุณผู้ชมไปดูภาพพิธีมหามงคลกันหน่อยค่ะเมื่อวันที่
อืม ครับ
ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาวัดโพธิ์ทองเขตจอมทองกรุงเทพมหานครได้จัดพิธีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญถวายแด่พระราชวชิระวิทยานุศิษย์ณวัดโพธิ์ทองไปติดตามชมภาพในพิธีมหามงคลกันนะคะ
วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดโพธิ์ทองเขตจอมทอง กรุงเทพมหานคร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่าง องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตร ถวายแด่พระราชวชิรวิทยานุศิษย์ ในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระบรมราชโองการ โปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระครูวิสิทธิพิทยาคม เจ้าอาวาสวัดโพธิ์ทอง รองเจ้าคณะแขวงจอมทองบางมด เป็นพระราชาคณะชั้นราชในราชทินานาม พระราชวชิรวิทยานุศิษย์พิพิธศาสนาภาระธุราธร มหาคณิสสรบวรสังฆาราม คามวาสี พระราชาคณะชั้นราช สถิตณวัดโพธิ์ทองกรุงเทพมหานครและในเวลาต่อมาวัดโพธิ์ทองจัดพิธีฉลองสัญญาบัตรพัดยศขึ้น โดยจัดขบวนอัญเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรพระราชทานมายังศาลาพิธี โดยมีอุบาสกอุบาสิกาคณะศิษยานุศิษย์เข้าร่วมถวายมุทิตาสักการะแด่พระราชวชิรวิทยานุศิษย์ในโอกาสมหามงคลกันอย่างเนืองแน่นจากนั้นก็เข้าสู่พิธีทักษิณานุปทาน โดยมีพระราชวชิรวิทยานุศิษย์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์และพลตำรวจเอกศรีวรารังสิพรามนกุล อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นประธานฝ่ายฆราวาส โดยพระสงฆ์เถระจำนวน ห้าสิบเก้า รูป ได้แสดงทักษิณานุปทาน เพื่อบำเพ็ญกุศลอุทิศแด่อดีตเจ้าอาวาสวัดโพธิ์ทองและบูรพาจารย์ ในโอกาสอันเป็นมงคลครั้งนี้ด้วย พระราชวชิรวิทยานุสิทธิ์ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่อวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ณ วัดโพธิ์ทอง สำหรับสมณศักดิ์นั้น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ได้รับแต่งตั้งเป็นพระครูสรุสมุฐานานุกรมของพระเทพโสพล พระราชาคณะชั้นเทพ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ได้รับแต่งตั้งเป็นพระครูธรรมธร ฐานานุกรมของพระธรรมราชานุวัตร พระราชาคณะชั้นธรรม วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ได้รับแต่งตั้งเป็นพระครูวินัยธร ฐานานุกรมของพระธรรมราชานุวัตร พระราชาคณะชั้นธรรม วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้รับแต่งตั้งเป็นพระครูประหลัดฐานานุกรมของพระเทพมธี พระราชาคณะชั้นเทพ วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้รับแต่งตั้งเป็นพระครูประหลัดปัญญาวัฒน์ ฐานานุกรมของพระพรหมโมลี พระราชาคณะชั้นพรหม วัดพิชยญาติการามวรวิหาร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้รับแต่งตั้งเป็นพระครูวิสิทธิพิทยาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับแต่งตั้งเป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นพิเศษในราชทินานามเดิม และพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับแต่งตั้งเป็นพระราชวชิรวิทยานุสิทธิ์ พระราชวชิรวิทยานุสิทธิ์ปฏิบัติศาสนกิจของสงฆ์โดยไม่มีบกพร่อง และมุ่งสอนให้พุทธศาสนิกชนมีความสามัคคีและมีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ นอกจากนี้ยังบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมตลอดมา ทำให้เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของศิษยานุศิษย์มากมาย และเป็นแบบอย่างที่ดีให้พุทธศาสนิกชนและศิษยานุศิษย์ได้ดำเนินรอยตามอีกด้วย
อ่านะฮะหลวงพ่อวรา
ค่ะ
หลายๆคนรู้จักท่านในนามนี้ผมก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาของท่านท่านเก่งมาก
ค่ะ อืมค่ะ
เลิกแต่งงานผมก็ขอจากท่านเนี่ย
อ๋อ เหรอคะโอ้
ใช่ อ่ะพักสักครู่นะ
ดีค่ะ
เดี๋ยวกลับมาครับ